สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมบ่าวนาสว่างดินครับ มื้อนี้ก็ มาพบมาพ้อกันที่เก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้หาแนว แสลงก่อนมื้อนี้เนาะครับแล้วเนาะ นะครับ มื้อนี้เอาเป็นเมนูง่ายๆบ้านๆที่เก่านะครับตามสไตล์เฮาเนาะ อ่าคน เบิ่งก็จังบ่เบื่อแล้วก็ผู้ใดที่กำลัง หากับข้าวกับน้ำใส่แรงใส่ไงอยู่ก็ลองเบิ่งครับบ่เสียหายนะครับเนาะ มื้อนี้เฮาสิ หมกเห็ดครับมื้อนี้ ผมได้เห็ดเข็มทองมานี่ นะครับ เห็ดเข็มทองแล้วก็ อ่าเครื่องปรุงเขาก็มีหลายนะครับมีพริกแกงนะครับ พริกแกงเผ็ดหรือว่าพริกแกงอย่างก็ได้นะครับที่ว่าเขาเอาที่เขามักนะครับเนาะ แล้วก็มีไข่ไก่แล้วก็มีต้นหอมนะครับ ต้นหอมแล้วก็ใบแมงลัก แล้วก็ พริกแดงพริกชี้ฟ้าเขานี่แหละนะครับเอาไว้ใส่ลูกโดดนะ นะครับหรือว่าผู้ใด บ่อยากใส่ก็ได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเนาะ มื้อนี้ อ่าเครื่องปรุงเขาก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยบัดนี้ เนาะ นะครับลุยกันเลยบัดนี้ ปรุงก่อนครับปรุงก่อนเอาพริกแกงใส่เลยครับ พริกแกงใส่ก่อนครับ ตามด้วย ไข่ไก่นี่นะครับ ไข่ก็แล้วแต่ครับใส่หน่อยใส่หลายตามสัดส่วนเลยครับ อันนี้ผมเห็ดผมใส่สองห่อมันก็เลยหลายผมก็เลยใส่ไข่สองหน่วยประมาณนี้เนาะ นะครับ ผงชูรสครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายมันจะเบอร์เอาพอดีนะครับ น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลครับ น้ำตาลผมเอาหวานประมาณสัก นี่ครับประมาณสักช้อนโต๊ะพอ คนครับอันนี้ เอามานี่ก็ ขนเข้ากันได้ที่แล้วครับเนาะ ต้นหอมใช่เลยครับบัดนี้ แล้วก็ผักอีตูครับใบแมงลักใส่น้ำ นะครับ ฮะแต่แล้วครับบัดนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็มาห่อใส่ใบตองครับ นะครับบัดนี้ ห่อใส่ใบตองกันบัดนี้ เอาที่ห่อใส่ตองเรา เสียวไปหนึ่งครับบัดนี้ นี่ครับลูกโดดใส่น้ำเลย โอ้ตองอย่างน้อยอยู่ดินี่ ลดเลี้ยวมันเข้าไป โอ้ผมเฮ็ดบ่งามนะครับผู้ใดเฮ็ดงามนี่ก็ อยากสอนอยากให้เพิ่นสอนอยู่ครับใบตอง ห่อใส่ใบตองงามๆเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับเนาะ ผมเฮ็ดบ่งามก็เอาไปลองเบิ่งผมก็ เอาตามที่ว่า อ่าครับผมมานี่ หลังจากที่ เขาห่อตองไว้แล้วเนาะ นะครับผมห่อแล้ว มันอาจจะบ่งามปานใดก็อย่าว่ากันนะครับ <laughs> เออเพราะว่า พี่ๆน้องๆเพิ่นอาจจะห่องามกว่าผมก็ได้อันนี้ผมห่อเป็น ไอ้ใช้งานแล้วก็ใช้กินซื่อๆนะครับบ่ได้ประกวดเนาะเอาอย่าว่ากันนะครับ <laughs> เอาครับบัดนี้ เฮาห่อใส่ตองแล้วบัดนี้ก็ผมก็สินึ่งประมาณสัก ยี่สิบนาทีหรือประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งหน้าตากันครับ เอาปิดฝาซึ้งบัดนี้ หนึ่งบัดนี้ก็ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับเด้อครึ่งชั่วโมงพอกันครับ มาครับผมมาเด้ สุกแล้วครับโอเคเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สปิดแก๊สเบาแก๊สกัน อ่ะ มาเบิ่งหมอมกัน โอ้ ไอ้เป็นทวน นี่เห็นไหมครับแต่ว่าหมก หมกงามนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะแกะใส่จานไปนี่ นะครับไปนี่ โอ้ยโอ้ยฮ้อนฮ้อน สุกแล้วครับสุกแล้ว นี่ นี่ผมเบิ่งหน้าตามกันครับ นี่ดี นี่ครับ เอา เดี๋ยวจะแพนกล้องไปใกล้ๆ เห็นไหมครับ สุกแล้วครับพร้อมเสิร์ฟนี่ หมกไข่แบบบ้านๆมานี่ ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนอะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนมีโชคตลอดปีนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ